สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 21 ตุลาคม 2024 เวลา 10:22 นาทีนะครับ คลิปนี้กำเนิดขึ้นนะครับผม โปรแกรมนัดที่ 10 เมืองไทยลีกนะครับ ในวงเล็บไทยลีก 2 บ้านเรานี่แหละฮะ จะคิกออฟนัดที่ 10 วันที่ 25 ถึงวันที่ 27 ตุลาคมนะครับ ฤดูกาล 2024-25 นะครับ ดังตาราง ตามที่แอดมินนำเสนอได้ให้เลยนะครับผม ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงรักษาสุขภาพกันนะครับผมฤดูหนาวจะใกล้เข้ามาแล้วนะฮะ ก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันทำคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับ มีแรงทำก็จะทำไปจนนู่นเลยฮะ เตะ ทัวร์นาเมนต์ไหนน่าสนใจก็จัดเต็มจัดเต็มนะครับ โดยเฉพาะลีกเมืองไทยแล้วก็ ทีมฟุตบอลชาติไทยนะครับจะพลาดไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือฟุตซอลนะครับอ่ะ เรามาดูนะครับไทยลีก 2 นัดสุดสัปดาห์ นัดที่ 10 นะครับ ก็ง่ายๆอาทิตย์ที่ 10 นะฮะอาทิตย์ที่ 9 ที่ 10 นะครับประมาณนี้ เชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของเกษตรศาสตร์ FC ก่อนเลยนะครับ วันศุกร์ที่ 25 นะครับ ตรงกับเวลา 19 นาฬิกานะครับ 1 ทุ่มตรงนะครับ มีคู่เดียวนะครับวันศุกร์นะฮะ ข้ามมาวันเสาร์นะครับ 18 นาฬิกานะครับ เสาร์วันที่ 26 ตุลาคมนะครับ บางกอก FC นะครับแหมบางกอก FC เนี่ยไป เอาชนะศรีสะเกษยูไนเต็ดในบ้านได้นะครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย3-2 มั้งครับ ก็ทำให้ดีดตัวเองขึ้นมา ในระดับหัวตารางได้เลยนะครับ คว้า 3 แต้มมานะ วันนี้ต้อนรับการมาเยือนของตราด FC นะครับ ศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับลำดวนเพลิงนะครับ แพ้ 2 นัดติดละ ต้อนรับการมาเยือนของโอเจอของหนักเลยครับชลบุรี FC นะครับแหม ชานรงค์ กำลังฟอร์มฮอตวันนั้นสุดๆครับเห็นในชิงถ้วยพระราชทานคิงครับนัดชิงชนะเลิศโห น้องเก่งครับน้องคนนี้เก่งมากเลยชานรงค์เก่งเลยแอดมินยอมรับเลย เหมือนเขามีของอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่ายังออกไม่หมดนะครับเท่านี้ก็แหมโอ้โหน้องมันมีของนี่นะบางอย่าง อาจจะตะกุกตะกักบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันมีของน้องคนนี้โอ้อนาคตสวยแอดเดาว่านะ น่าจะเป็นอย่างนั้นอนาคตไกลคนนี้ ต้อนรับ ศรีสะเกษนะครับต้อนรับการมาเยือนนะครับฝากข่าวถึงศรีสะเกษ หมูเด้งศรีสะเกษนะครับ หมูเด้งศรีสะเกษฮิปโปนะครับมี กำเนิดขึ้นมาใหม่นะครับไปเช็คอินไปชมนะครับที่สวนสมเด็จนะครับวิทยาลัยเกษตร ศรีสะเกษนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นจุดเช็คอินของเมืองศรีสะเกษนะครับ แอดมินก็เติบโตจากที่นั่นครับตั้งแต่เด็ก จนมาเรียนกรุงเทพจน มาตั้งรกรากอยู่ที่ภาคกลางภาคเหนือนะฮะนั่นแหละฮะคือสนามเด็กเล่นสนามรับประทานสุราของแอดมินอยู่ที่นั่นแหละฮะ ก็ไปเช็คอินกันได้นะครับโปรโมทการท่องเที่ยวนะครับ เรามีหมูเด้งที่ชลบุรีแล้ว เราก็มีหมูเด้งที่ศรีสะเกษเนี่ยแอดมินก็ส่งรายชื่อเข้าไปแล้วว่ารายชื่อประกวดนะฮะเป็นกระเทียมหอมแล้วก็น้องภูเขาตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อยังไม่ได้ติดตามข่าวเลยเขาจะประกาศตอนไหนไม่แน่ใจ ไปชมไปเชียร์กันนะครับผม คู่ที่4นะครับ 19 นาฬิกาเช่นกันนะครับ 19 นาฬิกานะครับเลื่อนมาหน่อยหนึ่งจาก 18.30 นะลำปาง FC นะครับต้อนรับการมาเยือนของจันทบุรี FC นะครับ19 นาฬิกาวันเสาร์ที่ 26 นะครับ วันเสาร์อีก1คู่นะครับ 19 นาฬิกาเช่นกันนะครับ สมุทรปราการซิตี้นะครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับต้อนรับการมาเยือนของพัทยายูไนเต็ดนะครับพัทยานัดที่แล้วถล่ม บ๊วยของตารางคือสุพรรณ FC ไป6-0แหมสุดๆเลย ข้ามไปวันอาทิตย์น้อยหนึ่งครับข้ามวันอาทิตย์ไม่น้อยละโอ้3คู่เลยแหมนึกว่า4คู่เนี่ย พลังการ FC นะครับฟอร์มกำลังมา ต้อนรับการมาเยือนของสุพรรณ FC นะครับหวังว่าจะคว้า3แต้มไว้อย่างต่อเนื่องนะครับพลังการ FC คู่ต่อไปนะครับ อยุธยายูไนเต็ดนะครับนี่ก็กำลังร้อนแรงเช่นกันนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของนครศรียูไนเต็ดนะครับ ตรงกับเวลา 18.30 วันอาทิตย์ที่ 27 นะครับ แล้วก็แพร่ยูไนเต็ดนะครับต้อนรับการมาเยือนของโปลิศเทโรนะครับเวลาเดียวกัน 18.30 นะครับ และคู่สุดท้ายของนัดที่ 10 นะครับ มหาสารคามซิตี้ SBT นะครับมหาสารคามโทษทีมหาสารคาม SBT นะครับต้อนรับการมาเยือนของ นกใหญ่ชัยนาทฮอร์นบิลนะครับนกใหญ่พิฆาตเหรอ ยังตามหาฟอร์มเก่งไม่เจอนะครับแอดมินไปสนามเขาพองเนี่ยไปบ่อยนะครับไปเชียร์สมัยนั้นไทยลีกหนึ่งมั่ง เมื่อปี 2011 2012 นะครับ น้ำท่วมก็ยังไปเลยไปเชียร์เมืองทอง ไปเชียร์เขาจะใช้สนามเขาพองเป็นทีมเยือนนะไม่ว่าโปลิศเทโรหรืออะไรเมืองทองไปแอดมินก็ไปเที่ยวนะไปเที่ยวนะครับ หลักๆก็คือไปเที่ยวแล้วก็เชียร์บอลด้วย <laughs> นี่คือโปรแกรมทั้งหมดนะครับนัดสุดสัปดาห์นัดที่ 10 นะครับของไทยลีก 2 ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับส่วนตารางคะแนนนะครับอยู่ในสไลด์ที่ 2 นะครับ สไลด์ที่ 2 ก็ สามารถเลื่อนเข้าไปดูได้เลยแอดมินจะไม่ลงรายละเอียดนะครับก็ ถ้าคลิปเดิมเนี่ยก็จะเป็นแพร่ยูไนเต็ด รวมมาถึงคลิปที่อัปเดตด้วยนะแพร่ยูไนเต็ดชลบุรี FC นะครับ ถ้าลงรายละเอียดเลยก็เดี๋ยวสักครู่ครับลงรายละเอียดเลยก็แล้วกันนะครับสักครู่ครับตามมานะครับ ครับตารางคะแนนนะครับ ของไทยลีก 2 ฤดูกาล 2024-25 นะครับตัวนี้ก็คือ เป็นนัดที่ 9 นะครับสรุปนัดที่ 9 มาจะขึ้นก่อนนัดที่ 10 ว่างั้นนะครับ แพร่ยูไนเต็ดนะครับ นำโด่งเป็นจ่าฝูงอยู่ด้วยกันสถิติ แข่ง 9 ชนะ 8 เสมอ 1 โอ้ยังไม่แพ้เลยครับมีอยู่ 25 แต้มนะครับโอ้โห สถิติ 5 นัดหลังเลยโห <laughs> ทะลุดูเดือดนะครับ ชนะรวดนะครับนี่คือแพร่ยูไนเต็ดนะครับ อันดับ 2 คือฉลามชลนะครับชลบุรี FC นะครับแข่ง 9 ชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับมีอยู่ 19 แต้มนะครับ อันดับที่ 3 มหาสารคาม SBT นะครับแข่ง 9 ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 3 มีอยู่ 16 แต้มนะครับนัดล่าสุดแพ้เนี่ยสารคาม อันดับที่ 4 อยุธยายูไนเต็ดนะครับแข่ง 9 ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 2 มีอยู่ 15 แต้มนะครับ แอดมินถือว่าปังนะครับเนี่ยอยุธยาเนี่ยถือว่าปังเลยครับ ก็ไทยลีก2เนี่ยอันดับ 3 ถึงอันดับ6เนี่ยไปเพย์ออฟนะครับหา 1 ทีม ตามอันดับ 1 อันดับ 2 ขึ้นไทยลีกนะครับ ก็ยังอยู่ในพื้นที่นะครับสารคามอยุธยาเกษตรศาสตร์รวมถึง บางกอก FC นะครับ อันดับ 1 ถึงอันดับ 6 อันดับ 3 ถึงอันดับ 6 นะครับ แข่ง 9 ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 4 มีอยู่ 13 แต้มนะครับบางกอก FC นะครับมาเส้นทางยังอีกยาวไกลครับ ผัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เหมือนกับลูกข่างเนี่ย ติดตามรับชมรับเชียร์กันไปเรื่อยๆนะครับอันดับที่ 7 นะครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับแข่ง 9 ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 3 มีอยู่ 12 แต้มนะครับเนี่ย อันดับ 8 ศรีสะเกษยูไนเต็ดนะครับเท่ากันกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเลยครับ 12 แต้มแข่ง 9 ชนะ 3 เสมอ 3 และแพ้ 3 นะครับ อันดับ 9 นะครับพลังการ FC นะครับแข่ง 9 ชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 2 นะครับมีอยู่ 11 แต้มนะครับ ตามด้วยอันดับ 10 ลำปาง FC นะครับแข่ง 9 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับมีอยู่ 11 แต้มนะครับ อันดับที่ 11 โปลิศเทโรนะครับ ก็แพ้ 2 นัดติดละแข่ง 9 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 4 มีอยู่ 11 แต้มนะครับอันดับที่ 12 ตราด FC นะครับ แข่ง 9 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 4 มีอยู่ 11 แต้มเช่นกันโอ้ 11 แต้มหลายทีมเลยรวมถึงนครศรียูไนเต็ดด้วยนะครับอันดับที่ 13 แข่ง 9 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 4 มีอยู่ 11 แต้มนะครับ อันดับที่ 14 นะครับพัทยายูไนเต็ดนะครับแข่ง 9 ชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 3 นะครับมีอยู่ 10 แต้มนะครับ รวมถึงจันทบุรี FC นะครับแข่ง 9 ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 5 มีอยู่ 10 แต้มนะครับ สมุทรปราการซิตี้นะครับอยู่อันดับที่ 16 นะครับแข่ง 9 ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 4 มีอยู่ 9 แต้มนะครับ อันดับที่ 17 ชัยนาทฮอนบิลนะครับแข่ง 9 ชนะ 1 เสมอ 6 แพ้ 2 มีอยู่ 9 แต้มนะครับ อันดับที่ 18ครับสุพรรณบุรี FC แข่ง 9 เสมอ 1 แพ้ 8 มีอยู่ 1 แต้มนะ สุพรรณบุรี ก็รอชมนะเส้นทางอีกยาวไกลอาจจะ ปรับปรุงเสริมแต่งนักเตะใหม่แล้วก็วิธีการทำงานใหม่น่าจะได้แต้มเพิ่มขึ้น เดี๋ยวติดตามรับชมรับเชียร์ไปด้วยกันนะครับนี่ทั้งหมดคือไทยลีกนะครับก่อนนัด ไทยลีก2นะครับก่อนนัดที่10นะครับติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ